สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ผมแอดมินแก๊ปจาก EV Bike Society นะครับ และ Gapky มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพาเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการคร่าวๆนะฮะในการเดินทางไกลด้วยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ว่าเราจะต้องดูอะไรบ้างนะฮะก่อนที่เราจะไปเดินทางกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่เราใช้เนี่ย การจะเราจะเดินทางข้ามจังหวัดได้นะครับแอดมินแนะนำแบตเตอรี่ที่ 60 แอมป์ ขึ้นไปนะครับ อันนี้คือสุดกระดานเลยนะครับ 60 แอมป์นะครับ จะไปเดินทางไปเชียงใหม่นะครับแอดมินจะเดินทางไปเชียงใหม่ในวันที่ 15 มีนาคมปี 66 นี้นะครับ ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมต้อง 60 แอมป์นะครับ ก็ต้องบอกว่าระยะทาง station ไป station นะครับ เป็นหลักนั่นเองนะครับ อันนี้เราจะพูดถึง station ไป station นะครับ เราจะไม่พูดถึงว่า เอ้ย เราจะไปขอเซเว่นชาร์จ เราจะไปขอบ้านคนนั้นคนนี้แอดมินดูแล้วมันไม่เขาเรียกว่าไง มันไม่ pro ไม่ make sense นิดนึง ถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ว่า เหมือนเราไปขับรถน้ำมันไปครับ เราก็จะไปขอพี่ กลางทางเราจะขอพี่ขอน้ำมันนิดนึง มันดูแปลกๆเนาะ อันนี้ แต่ถ้าใครทำได้ก็ แต่ถ้าฉุกเฉินโอเค เราเข้าใจกันได้นะฮะ แต่ทำประจำเนี่ยจริงๆก็ไม่แนะนำนะฮะ โอเค มานอกเรื่องกันเยอะแล้ว ถามว่าทำไมต้อง 60 แอมป์นะครับ คันนี้ 60 แอมป์ แอดมินทดสอบด้วยความเร็ว 70 GPS นะฮะ ตลอดทางมีแอบ 80 บ้างช่วงประมาณเกือบ 10 กิโลเมตรสุดท้ายนะครับ ก็ยังได้ระยะทางอยู่ที่ประมาณ 103 105 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งนับว่าเป็นระยะทางที่ใช้ได้นะฮะ ระยะทางการคำนวณ station ไป station นะครับ แอดมินคลิปก่อน แอดมินเคยสอนไปแล้วนะครับ ไปย้อนดูได้นะครับ เพราะฉะนั้น 100 กิโลเมตรเนี่ย เราเพียงพอต่อการเดินทางไป ข้าม station ถูกไหมฮะ เพราะถ้าหากเราแบตเตอรี่เล็กกว่านั้นเนี่ย มันไม่สามารถ ที่จะข้ามไป station ได้เลย นั่นหมายความว่าเราลดแบตเตอรี่หมดก่อน น้ำมันหมดก่อน มันก็ ถ้าแบตเตอรี่เล็กกว่านี้คือลำบาก ผมแอดมินบอกเลย โอเคครับ ก็ข้ามเรื่องนี้ไปนะฮะ อย่างที่สองอยากให้มาดูนะครับ ก็คือ เป็น onboard charger นะฮะ อันนี้เป็น onboard ขนาด 72 โวลต์หรือ 20S 25 แอมป์นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดอีกนะครับว่า onboard 25 แอมป์เนี่ย พอเวลาเราไปชาร์จไฟ ที่ station เอ้าทำไมกินไฟแค่ 8 แอมป์ 9 แอมป์เองอะ ไหนบอก 25ใช่ครับ 25 เนี่ยคือฝั่ง DC ฝั่งเข้าแบตเตอรี่ แต่ฝั่งที่ไฟเข้าเนี่ยฮะ เข้า Type 2เนี่ยนะ คือไฟเขาแรงกว่าถูกไหมฮะถึง220 โวลต์ นั่นหมายความว่าก็ต้องใช้กระแสน้อยกว่าเลยอยู่ที่ 8-9 แอมป์นั่นเองครับ แล้วก็ยังไม่พอเท่านี้นะครับอันนี้คือ Type 2 ถูกไหมครับ แอดมินนะครับมีความ ถ้าจะเดินทางแบบแอดมินเนี่ยแอดมินอยากให้ พ่วงสายตรงนี้อีกนิดนึงนะครับจริงๆจะเป็นปลั๊กอื่นก็ได้นะครับที่ไม่ใช่ปลั๊กนี้นะฮะ ปลั๊กนี้ก็คือพ่วงกันกับ Type 2 นะฮะ ปุ๊บนี่นะเสียบชาร์จเข้าไปแล้ว ดู นี่ทำงานแล้วนะครับ ถามว่าทำไมต้องมีปลั๊กเนี้ย ก็ต้องบอกว่าถ้าหากกรณี station เสียล่ะแล้วเราไม่มีหัว Type 2 เราจะไปชาร์จที่ไหนชาร์จไม่ได้นะฮะโอเคอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นอีกคนอาจจะทำอีกหัวเป็นหัวปลั๊กบ้านใช่ไหมครับแล้วฝั่งนี้ ก็เป็นฝั่ง Type 2 ซึ่งเราก็มาเสียบกับ Type 2 นี้ได้เลยแต่หัวนั้น มันใหญ่ถูกไหมฮะมันก็จะพกยากกว่า แต่ยกเว้นนะฮะกรณีคนที่ใช้กระแสแรงๆก็จำเป็นต้องใช้หัว Type 2 นะฮะอย่างรถแอดมินนั่นเองนะครับ แล้วข้อดีของ onboard ก็มีดีอีกอย่างหนึ่งนี่ก็คือนี่เลยนะครับ นี่ เปิดน้ำกันอย่างนี้เลยนี่ มีชาร์จอยู่นะโอ้โหนี่ ถามว่าทำไมต้อง onboard ครับเนี่ยผมว่าหลายๆคนคงได้คำตอบแล้วนะฮะเพราะว่า onboard นั้นกันน้ำนะครับนี่ลาดกันอย่างนี้เลย มีพัดลมหมุนอยู่นะ เพราะว่าชื่อว่า onboard เนี่ยฮะก็นั่นหมายความว่ากันน้ำได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางเราควบคุมไม่ได้หรอกครับว่า อย่าฝนตกนะอย่า งุนงี้งั้นถูกไหมครับเราจำเป็นที่ต้อง ใช้อุปกรณ์ที่มันเหมาะสม อย่าถามว่าใช้ที่ชาร์จธรรมดาได้ไหมได้ครับแต่ว่ามันไม่กันน้ำ <laughs> แล้วมันก็จะพังนะฮะแล้วก็ที่ชาร์จธรรมดาเนี่ยอย่างที่เป็นอะแดปเตอร์ที่หลายๆคนได้เวลา ซื้อรถถูกไหมฮะ มันก็จะ สะเทือนมากเนี่ยอย่างเก็บไว้ แหลกหลังอย่างเงี้ยเราตกหลุมผมสะเทือนสะเทือนสะเทือน ไม่นานก็พังนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ออกแบบมาให้รับ vibration อะไรอย่างนั้นแต่ onboard นี้ภายในเขาจะเท ซิลิโคนไว้เต็ม วงจรเพราะฉะนั้นหมายความว่าสะเทือนได้กันน้ำได้นะฮะเขาออกแบบมาเพื่อการนี้นะครับก็ต้องเข้าใจนะฮะ นอกนั้นอุปกรณ์หลักๆนะฮะก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะครับอย่าง controller หลายคนก็ มี100แอมป์ controller สมมุติว่า100แอมป์แต่ หลายๆคนก็ใช้เต็ม steam 100แอมป์ ซึ่งแอดมินก็ไม่แนะนำนะฮะเหมือนเรามีแรง100แต่ว่าแล้วคุณก็ยกดัมเบล100กิโลเนี่ยแป๊บเดียวคุณก็หมดแรงถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณ มีแรงเท่าไหร่ดีอะ500เยอะไปนะเอา300ก็พอนะ 300แต่ <laughs> ยกแค่ประมาณ100เดียว 30% ก็ ยังชิวๆยัง ได้นานอย่างนี้ก็คือกล่อง controller ไม่ร้อนถูกไหมฮะ พูดง่ายๆเผื่อสเปคไว้ก่อนดีกว่านะฮะแม้แต่ล้อเองนะฮะก็เผื่อสเปคไว้เช่นอย่างอันนี้ล้อ 3,000 วัตต์รับกระแส continue ได้ 80 แอมป์ continue หมายความว่ากระแสต่อเนื่อง 80 แอมป์ยิงยาวเลยกี่กิโลก็ไม่รู้ละ ก็สามารถทำได้80 แอมป์แต่ถ้าเราใช้กระแสแค่เท่าไหร่นะ 40 แอมป์โอ้ก็ครึ่งหนึ่งก็ได้สบายนะครับไม่เกินสเปคล้อ ประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆรายละเอียดเนี่ยมันยังมีอีกเยอะมาก เยอะมากเลยนะฮะซึ่งแอดมินก็อยากเล่าให้ฟังทั้งนั้นแหละแต่ก็ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะเดี๋ยวเอาไว้สอบถามมาส่วนตัวก็ได้นะครับแอดมินก็ตอบทุกคนนะฮะว่าการเดินทางไกลเนี่ยจะเดินทางไกลยังไงนะครับมันมีองค์ประกอบ รายละเอียด ยิบย่อยอีกมากมายเลยนะฮะโอเคครับวันนี้ก็แอดมินขอสวัสดีทุกคนแต่เพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ